สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวหญิงกับนูเนี่ยวันสุดท้ายที่จะเที่ยวรัสเซียแล้ว แล้วเราจะกลับกรุงเทพจากเอียคุสนะคะ เมืองเอียคุสก็คือเป็นเมืองที่แบบถ้าใครมาเที่ยวไบคานทะเลสาบไบคานก็ต้องนั่งเครื่องบินมาลงเมืองนี้นะคะ เราจะกลับโดยสายการบิน S เจ็ด Airlines ซึ่งเป็นสายการบินสัญชาติของรัสเซียนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเอียคุสและนุเอากระเป๋าเข้าไปข้างในแล้ว ดูดิ อุณหภูมิตอนนี้ลบสิบแปดนะคะ ว้าว โอเค วันนี้หญิงจะมารีวิวสายการบิน S เจ็ด ใช่ไหม ซึ่งเราจะนั่งเครื่องกลับจากเอียคุสนี่สนามบินอยู่ตรงนี้ อาคารน่ารักปะล่ะ สีฟ้าฟ้าเขียวๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันข้างในนะคะ ว่าสายการบิน S เจ็ด Airlines จะเป็นยังไงบ้าง เนอะ เข้ามาเจอแล้วพี่นุเอากระเป๋าลากเข้ามาแล้วครับ <laughs> กระเป๋าเรามีเท่านี้ สายการบินนี้เห็นว่าก็คือถ้าจะโหลด ถ้าจะโหลดกระเป๋าต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มนะคะ แต่ว่าถือขึ้นเครื่องได้สิบกิโล มาถึงสนามบินแล้วเราก็ต้องเข้าไปช่องสแกนกระเป๋าก่อนนะ ไป เดี๋ยวเราไปสแกนกระเป๋าเข้าไปข้างในกันนะคะ ไป หลังจาก หลังจากสแกนเมื่อกี้มาปุ๊บนะคะ ก็มาเจอป้ายนี้
ใกล้หน้า
หน้าจอ เอ่อ สายการบิน S เจ็ด เป็นรูป S แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ไปแบงคอก สิบโมงสิบ เช็คอินที่เคาน์เตอร์ สี่ เอ็ม กับ สาม เอ็ม เช็คอินเคาน์เตอร์เปิด เจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้กี่โมงแล้ว เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดแล้วไปไปเช็คอินกันนะครับ สนามบิน เท่าที่ดูตอนนี้เล็กมากนะ มีแค่ตู้กาแฟกด ตู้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  คนก็จัดกระเป๋ากันเยอะ บางคนก็มานอนสนามบินเลยนะ เพราะว่า <laughs> เหมือนเขามาจากเมืองอื่นกันเงี้ยเหรอ
เขาเขา
ก่อนเข้าไปเช็คอินนะ มันเขาก็จะให้เราผ่าน Custom Control Zone ด้วยนะ เออ เดี๋ยวเข้าไปผ่านสแกนอะไรอีกทีหรือเปล่า Custom นี่ก็คือของแบบของต้องสำแดงของต้องห้ามเข้าออกประเทศอะไรอย่างเงี้ย ต้องสแกนอีกทีด้วย แล้วถึงจะเข้าไปเคาน์เตอร์เช็คอินข้างในนะคะ กลับบ้านแล้วเป็นไงครับ
อะไรพวกของ เครียดมากครับไม่อยากเลยอะคิดถึงคนที่บ้านแต่ก็ไม่อยากกลับเลยอะคิดถึงรัสเซียด้วยโอ้ยทุกอย่างสับสนไปหมดเลย
เออ นี่รอต่อคิวเช็คอินอยู่นะคะ เคาน์เตอร์เช็คอินมีแค่สองเคาน์เตอร์เอง สาม เอ็ม กับ สี่ เอ็ม เห็นไหม ก็แล้วก็นี่เป็นที่วัดขนาดกระเป๋าที่จะถือขึ้นเครื่องนะ นี่ ต้องยัดลงอีช่องนี้ให้ได้นะคะ ซึ่งใบนี้ที่เราจะเอาขึ้นเครื่องไม่รู้จะยัดได้ป่ะ แต่ว่าบี้ได้แหละ เพราะมันเป็นเสื้อกันหนาว นะคะ แล้วก็ S เจ็ด Airlines นะ ตอนซื้อตั๋วหญิงซื้อจาก trip dot com นะคะ ก็ซื้อได้เลย เป็น เป็นเอเจนต์ที่ที่ใช้ช่วงนี้แล้วแบบสามารถซื้อตั๋วที่ในรัสเซียได้ แต่ซื้อได้แต่ S เจ็ด นะคะ สายการบินอื่นของรัสเซียยังไม่ได้นะ ไม่มี แล้วก็ตอนที่ซื้ออ่ะ ซื้อตั๋วของหนูอ่ะไม่ได้รวมน้ำหนักกระเป๋านะคะ ซื้อแล้วก็ของหญิงอ่ะซื้อน้ำหนักกระเป๋า ยี่สิบสาม กิโล กระเป๋าโหลดนะหนึ่งใบ ก็ ค่ากระเป๋าค่อนข้างแพงนะคะ น่าจะประมาณ ยี่สิบสาม กิโลโหลดโหลดใบหนึ่งอะประมาณ สามสี่ พันเลยมั้ง ก็เลยไม่ได้ซื้อของโน้ตนะคะ เพราะเราใช้ใบเดียวอยู่แล้ว ตอนนี้มาอยู่ในร้านกาแฟตรงที่รอขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เมื่อกี้วุ่นวายมากก็เลยพูดไม่จบ ก็เมื่อกี้ตอนที่ยืนรอโหลดกระเป๋าอยู่ใช่ไหมรอเช็คอินอยู่อะ เราก็ก็คือที่หญิงบอกก็คือซื้อน้ำหนักกระเป๋ามาแค่ใบเดียวก็คือของหญิงนะคะ ส่วนของนุ้ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าเราโหลดกระเป๋าแค่ใบเดียว แล้วก็กระเป๋าถือขึ้นเครื่องอะสิบกิโล คนละสิบกิโลนะคะ เขาก็จะให้ใส่อีช่องนั้นแหละ ช่องที่ถ้าสามารถยัดได้ก็ก็ยัดไปนะคะ ใครยัดเสร็จแล้วก็จะได้แท็กกระเป๋าสีเขียวๆมาเนาะโอเค ก็ซีเรียสไหมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ได้เข้มงวดมากเหมือนสมาตาเวียเนาะก็ลองไปดูย้อนดูสมาตาเวียนะคะ แต่ว่าก็พนักงานก็เข้มเคร่งเครียด <laughs> เคร่งเครียดจริงจังมากเพราะเหมือนมีแค่สองเคาน์เตอร์แล้วผู้โดยสารก็เยอะอะไรเงี้ยพนักงานก็จะหน้าตึงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วก็ หลังจากคือหญิงกับนุ้เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกที่ตั๋วที่หญิงซื้อมีน้ำหนักกระเป๋าอะสามารถเลือกที่นั่งได้ตอนเช็คอินออนไลน์นะคะ เลือกที่นั่งเองได้ แต่ของนุ้เลือกที่นั่งเองไม่ได้เพราะนุ้ไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋ามา ก็คือเหมือนถ้าใครไม่ได้ซื้อ extra มาหรือตั๋วที่รวมน้ำหนักอะก็คือเลือกที่นั่งเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เอ่อ เมื่อกี้เช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาในสนามบินก็ตรวจเยอะมากคิวตมยาวมากนะคะ วันนี้เครื่องออกสิบโมงก็เรามาถึงสนามบินประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนาะ
ประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
จากโรงแรมมาแค่สิบเอ็ดนาที
จะลงเออนั่นแหละเราถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็เวลาเหลือนะคะ
นั่งแท็กซี่
แต่ว่าคิวตมยาวช้าคิวตมช้า กว่าจะผ่านแต่ละคนอะไรเงี้ยสำหรับสนามบินเอร์คุตนะที่อื่นไม่ค่อยไม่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 รู้ยังไงนะคะ แล้วก็เข้ามาเสร็จก็สแกนกระเป๋าอีกสรุปกว่าจะมาถึงตรงที่รอขึ้นเครื่องอ่ะ สแกนกระเป๋าสามรอบ รอบแรกก่อนเข้าสนามบินเข้าตัวอาคารเลยใช่ไหมรอบสองก่อนเข้ามาเช็คอิน รอบสามก่อนเข้ามารอขึ้นเครื่อง เออ นั่นแหละนะคะ
อืม
สนามบินเยคุตยังเยอะเอาเป็นว่าเสื้อผ้าอย่าพะรุงพะรังเนาะเสื้อกันหนาวนะคะ ถ้าใครคิดว่าน้ำหนักเกินคือใส่กับตัวมันเลยใส่มาให้แน่นๆเลยมันจะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อกระเป๋าตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ มันจะวุ่นวายมาก โอเค แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องกันก่อนเดี๋ยวไปดูพนักงานบนเครื่องหรือว่าดูดูเครื่องบินดูอะไร เดี๋ยวดูรีวิวกันอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สรุปตรงเคาน์เตอร์เช็คอินก็ไม่ไม่ได้แบบว่า happy เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ตามสไตล์ พนักงานที่เครียดๆทั่วไป
พี่หญิงว่าลูกเรือ S เจ็ด เนี่ยสจวตแอร์จะพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องเป็นคนรัสเซียอยู่แล้ว
แต่ถ้ากาวพูดไม่ได้ แต่แอร์ก็อาจจะพูดได้บ้างแหละมั้ง เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ เมื่อกี้ ground staff ที่เช็คอินพูดไม่ได้เลยเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
แล้วก็ไม่ไม่ไม่คุยไม่คุยด้วยเลยหน้าบูดหน้างอมากเลยอะ <laughs> โอเค
อาจจะเป็นเพราะภาษา
อาจจะเครียด เอ่ออาจจะแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูข้างบนกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เราขึ้นเครื่องกันอยู่นะ นี่ทางออกขึ้นเครื่องอยู่ตรงนี้ เข้ามาเหมือนมีแค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละ <laughs> คือไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหลงเลย แล้วก็ในสนามบินก็จะมีหนุนทางเข้าก็จะเป็น subway แล้วก็มีร้านกาแฟร้านนี้นะคะ มีอาหารเบเกอรี่ มีแซนด์วิชอะไรเงี้ย แล้วก็มีร้านขายของฝาก ก็อันนี้ duty free เนี่ย จริงๆอ่ะมันเปิด แต่พอเหมือน boarding ไป คนเริ่ม boarding อ่ะ
สองไฟล์
มี flight เนี้ยแหละ เออ มีสอง flight เนี่ย พอ flight นี้ไปปุ๊บปิดเลย อย่าว่าแต่ร้านขายของปิดเลย ห้องน้ำยังปิดเลยจ้า ดูดิ เห็นปะ นี่แม่บ้านเดินออกมา คนที่เข้าอยู่ก็ยังเข้าได้เนี่ยเห็นว่าแม่บ้านไล่ไล่คนนั้นกลับออกมาแล้ว เออ แต่มันมีสองฝั่งนะ มีเอ่อทางตรงนู้นอีกอันหนึ่ง ก็ใครจะฉี่ก็รีบฉี่นะจ๊ะ เราอัดกาแฟไปซะเยอะเลยเนี่ย มาซื้อของฝากข้างใน แต่ของฝากข้างในแพงกว่า แพงกว่าซูเปอร์ข้างนอกนะ เออ ครึ่งเท่าตัวเลยอ่ะ
เท่าตัวหนึ่งเออเท่าตัวหนึ่ง
อ่าวอดก้าขวดเล็กๆเนี่ย ก็ที่
ซูเปอร์แปดสิบเอ็ดรูเบิลแปดสิบกว่าไม่เกินร้อยแล้วแต่ยี่ห้อแต่ที่นี่สองร้อย
ซูเปอร์แปดสิบ เออ ที่นี่เท่าไหร่คะ เออ ก็คูณสองไปเลยที่นี่นะ ถ้าใครขี้เกียจแบกก็มาซื้อที่นี่ แต่ถ้าแบกได้ก็แบกไปเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ จำว่าเราเช็คอิน ผู้โดยสารที่เช็คอินใกล้ๆกับเรา <laughs> กลุ่มไหนเราก็ตามๆเขามา เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเขาก็เรียก
ก็เออ เดี๋ยวก็ออกขึ้นเครื่อง
ตามกันไป
นี่รอขึ้นเครื่องนะจ๊ะ หน้าเครื่องก็มี เจ้าหน้าที่อยู่คนเดียว เมื่อกี้ลูกเรือเพิ่งขึ้นไป ไป เดี๋ยวไปดู น่าจะเป็น bus gate หรือนั่งรถบัสไปใช่ไหม
รอบัสไป
โอเค ทุกคนครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ flight S เจ็ด
ทุกคนครับ
Airlines ของเรา เครื่องออก สิบโมงครับผม แล้วตอนนี้ก็คือ
สิบโมง
สิบโมงครับผม <laughs> เห็นหน้าจอไหม หน้าจอตรง gate ทางขึ้นเครื่อง สิบโมงเป๊ะเลยครับผม ก็นั่งรอกันก่อนนะจ๊ะ รอไปเรื่อยๆ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาที่เคาน์เตอร์ ช้านิดหน่อย เรื่องปกติ ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบสี่ เพิ่งเริ่มขึ้นเครื่องกันนะจ๊ะ
เตรียมตัวไปร้อนที่ไทยกันได้แล้ว
อ๋อ โอเค ไปจ้ะ ขึ้นรถบัสกันจ้ะ
สองข้างพอได้ ขวาสุด
รถบัสก็เยอะอยู่นะ ระวังลื่นนะ ไม่ไม่หนาวมาก ได้อยู่นะ ไป รอขึ้นเครื่องแล้วครับผม หนาวไหมจ๊ะ
หนาวมากอ่ะ น่าจะมาลบสิบกว่าองศานะครับ
ลมออกปาก
S เจ็ด Airlines เครื่องสีเขียวอีฮะข้างหลัง
เขียวอีเลยอ่ะ คือขึ้นเครื่องไม่หลงแน่นอน ตอนนี้หนาวมาก นี่เขาดักเป็นแบบส่วนๆนะจะได้ไม่แออัดกัน
อ่า ค่อยๆขึ้นไป
เออ เหมือนเขาก็ทยอยปล่อยนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องยืนค้างบนบันไดเยอะ บันไดแบบนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ ยี่สิบหกดี โอ้ มีสี่สองที่ โอ้โห นั่งข้างหน้าเลยอะเลือกที่นั่งได้ด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้กันนู้ก็ได้ค่ะ
นี่นะ
โอเค ดีนะหนูได้นั่งทางออกฉุกเฉินเพราะเราเลือกไว้ ส่วนอีกซีทหนึ่งที่แบบเลือกที่นั่งไม่ได้โดน ยี่สิบหกดีเลยจ้า เครื่องค่อนข้างใหม่เลยอ่ะ เป็นเบาะหนัง ขึ้นเครื่องมาแล้วค่ะ ที่นั่งเป็นแบบว่าสามสาม ฝั่งนั้นสามฝั่งนี้สาม ของเยอะมาก บนแบบช่องเก็บของแบบหายากมากอะแทบไม่พอ เออ เสื้อกันหนาวมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เครื่องบินแบบ อันนี้อะไรอ่ะ safety card อ๋อ นี่ไง Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย สีเขียวมากเลย นี่เจอคุณพี่คนไทยทั้งสอง <laughs> พี่บอกว่าตอนขามาจากกรุงเทพมีใช่ไหมคะ
มีครับ
อ๋อ พี่บอกว่ามีอาหารเครื่องดื่มเสิร์ฟด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไง เพราะตั๋วเราซื้อมา <laughs> ซื้ออันถูกมาไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันข้างบนอีกทีนะ อ๋ออ๋อไม่มีที่ชาร์จแบต ไม่มีจอให้ดูด้วย ไม่มีที่ชาร์จแบตด้วย เพราะฉะนั้นเจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงนั่งเหงาเงาไป
ต้องโหลดหนัง
โหลดหนัง <laughs> ที่แบบโหลดหนังมาดู
ต้องโหลดหนังมาดู
โหลดเก็บไว้ในเครื่อง <laughs> เขามีอันนี้มาแจกด้วยอ่ะ ดูดิ อันนี้ for kids เออน่ารักอ่ะ นี่เขาก็จะมีชาร์ตดูเอาเขาเขาดูชาร์ตด้วยว่ามีเด็กตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็หน้าเกินเด็กไปแล้วก็อดนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มีเดินมาแจกผ้าห่มด้วยนะคะ ถ้าใครจะเอาก็ขอได้ คิวห้องน้ำยาวมาก เมื่อกี้เครื่องขึ้นมา delay ไปชั่วโมงหนึ่งนะคะ ออกประมาณ ออกมาสิบเอ็ดโมงนิดๆสิบเอ็ดโมงสิบ คนเข้าห้องน้ำเยอะมาก มีผ้าห่มหน้าตางี้ เดินแจก เอาไหมคะ เอาผ้าห่มไหมคะ ไม่เอาเนาะ Thank you ขึ้นมาได้สองชั่วโมง ก็มีรถเข็นออกมาให้กินน้ำ แล้วก็น่าจะเป็นน้ำ อย่าบอกนะว่าน้ำมะเขือเทศ <laughs> มันจะสุขภาพดีเลยนะคะ น่าจะมีน้ำผลไม้หลายอย่าง เดี๋ยวเราไปลองกินกันนะ
อร่อยมากเลยค่ะเค็มๆน้ำอะไรนะน้ำมะเขือเทศ
น้ำอะไรคะ น้ำมะเขือเทศ หน้าแดงขึ้นมาเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองชิมบ้าง
ก็เหมือนน้อยคำ
มันได้คำอะไรบ้างคะ
เหมือนน้อยคำค่ะ
อ่า ดูสุขภาพดีอ่ะ ลองชิมก่อนเลย แดงแจ๋ ไปอมลูกอมไป อือหือเข้มข้นมาก สักพักก็มีอาหารมาเสิร์ฟแล้ว เป็นอาหารร้อนด้วยนะคะ Thank you thank you ว้าว มีข้าวเนื้อวัวกับ vegetable สายผักอีกแล้ว ไม่กินเนื้อก็ต้องกินผักไป ได้ลองดูว่าเป็นยังไง เหมือนสลัดมันฝรั่งเลย ดูสุขภาพดีมาก แล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้าง กล่องน่ารักอะ่ะ สีสันสดใสมากโอ้ในกล่องมีอะไรเยอะแยะเลย มีชีสกับแฮม อุ๊ย เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นเนย เนยก้อนใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็น Orange Bar เฮ้ย เดี๋ยวแกะดูว่าเป็นยังไง อันนี้ชุดช้อนส้อมนะคะ นี่ช้อนส้อม ผ้าเย็น กระดาษ ไม้จิ้มฟัน เกลือ พริกไทย ขนมปัง แล้วก็ขนมปัง ตอนแรกนึกว่าไม่มีอาหาร ไม่มีเครื่องดื่มนะคะ เห็นเพราะว่าเห็นในในแอปอะ ในแอปของสายการบินอะ เหมือนต้องซื้ออาหาร ซื้อน้ำหนักกระเป๋าอะไรเงี้ย นึกว่าเป็นแบบว่า low cost แต่ว่าขึ้นมาแล้ว เอ้ย มีอาหาร มีเครื่องดื่มบริการด้วยอะ ก็คือแค่มีเรื่องน้ำหนักกระเป๋าที่ต้องซื้อเพิ่มเนาะเขาก็ไม่น่าจะใช่ low cost นะคะ เดี๋ยวไปกินกันนะ สนใจอันนี้ Orange Bar ไม่ไม่ไม่เขียนว่าช็อกโกแลต อยากรู้ว่าเป็นยังไง ส้มอบ ส้มตากแห้งอะไรเงี้ยเหรอ โอเคมากกับราคาที่แบบว่าบินตรงจากกรุงเทพมาเอียคุสเพื่อที่จะมาเที่ยวไบคาลนะคะสายการบิน S เจ็ด หญิงว่าโอเคเลยนะถือว่าโอเคเลย ตอนโหลดกระเป๋าก็ไม่ไม่ได้เครียด ไม่ได้เข้มงวดอะไรเท่าไหร่ก็ชั่งตามปกตินะคะ กระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องของหญิงมีสองใบของหญิงใบหนึ่งของนุ๊กใบหนึ่งใช่ไหมใบหนึ่งเขาก็ให้แบบให้ชั่งน้ำหนัก อีกใบก็ไม่ได้ให้ชั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูไม่ได้ซีเรียสหรือว่าเครียดอะไรมาก ก็ถือว่าโอเคเป็นทางเลือกที่ดีอยู่นะ สวัสดีครับ
สวัสดี
สบายไหมครับ เพลินเลยนะครับ
กว้างมากครับตรงนี้กว้างมาก
อันนี้ไม่มีที่เก็บหรือว่าไง
เอามากอดไว้
อ๋อ อบอุ่น
เออ
โอ้นั่งตรงทางออกฉุกเฉินสบายเลยนะขายาวมากที่นั่งตรงทางออกมันจะเอนเบาะไม่ได้เจ็ดสามเจ็ดก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างหลังสองห้องข้างหน้าหนึ่งห้องเนาะ
เออชอบขามันกว้าง
ส่วนใหญ่ economy ก็จะนั่งข้างหลัง ไอ้ก็จะเข้าห้องน้ำข้างหลัง เดี๋ยวดิ อ๋อ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนเจ็ดสามเจ็ดทั่วไปนะจ๊ะ เออ ก็ใหม่อยู่แต่ว่าเหมือนเขายัง service ไม่เสร็จอะบริการอาหารเครื่องดื่มไม่เสร็จก็เลย เอ่ออาจจะเลอะเทอะนิดนึง นะคะ ก็โอเค ถือว่าโอเคทั่วไป เย่เย่เย่ลงมาแล้วครับ
อากาศดีมาก
ถึง <laughs> ถึงสุวรรณภูมิแล้วสำหรับสายการบิน S เจ็ด Airlines ที่เราเพิ่งนั่งกลับมาจากเอียคุสประเทศรัสเซียเนี่ย ก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดย delay ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ตันลงนิ่มมาก
กัปตันลงนิ่มมาก โอเค แล้วก็หญิงว่าโอเคมากเลย ตอนแรกหญิงนึกว่าเป็น low cost ที่ไหนได้เป็น full service เลยแบบอาหารเครื่องดื่ม เต็มที่เลย แล้วก็มีเครื่องดื่มหลายรอบด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่จะไปเที่ยวรัสเซียนะ
แต่ไม่มีน้ำอัดลมกับเหล้า
ไม่มีน้ำอัดลมกันละอ๋อเออเป็น
น้ำเปล่าชากาแฟ
น้ำผลไม้น้ำเปล่าชากาแฟอะไรอย่างงี้ เออ ก็โอเคนะจ๊ะเผื่อเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปอื่นด้วยนะคะ
ครับกด Super Thanks ด้วยนะฮะ กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
<laughs> จุด
กด love ด้วยนะครับ